เออฉันมาขาย power bank เธอ ตาเธอของ eloop ตัวนี้เลยเธอ ราคา2ใบแดงเธอ ของเขามีแบรนด์เธอและของแท้100%เธอเลยนะรุ่นนี้ แล้วดังที่สุดใน TikTok เธอ ความสวยและมีน้ำหนักด้วยเธอไม่เบากระดกกระลาค่ะเธอนะ ตัวนี้เลยนะคะนะ <laughs> นะคะ เธอราคา2ใบแดงเธอนะ นะเธอมีประกันให้ด้วยค่ะนะสายเห็นไหมตัวนี้เขามีสายมาให้ด้วยตรงนี้เลยเป็นสาย
เธอ
Lightning นะคะ ตัวนี้นะ มีกำลังชาร์จเธอ10 วัตต์เธอนะ และเป็นสาย Type C เธอกำลังชาร์จ 12 วัตต์เธอนะ แล้วก็สามารถเสียบตรงนี้ได้ด้วยเธอเห็นไหมเสียบกับสายชาร์จเธอแล้วไปต่อพ่วงกับ โทรศัพท์มันเธอ 12 วัตต์เหมือนกันค่ะนะ แล้วก็สามารถเสียบชาร์จได้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นสาย Type C ตรงนี้เขาแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะเธอในกล่องเลยจ้านะ ตัวนี้เลยนี่เขาแถมมาให้เธอ นะคะทุกคนนะ เธอ 200 เธอซื้อไปใช้เถอะเธอ ใครกำลังตามหาแบบที่แบบ power bank ดีๆ สักตัวฉันแนะนำรุ่นนี้เลยเธอแล้วแบบบางเฉียบเธอไม่หนาแต่มีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าเป็น 10,000 มิลลิแอมเธอมันของแท้เธอ เออมันต้องมีน้ำหนักเธอแล้วแบบแบตของจริงนั้นเธอไม่กระดกกระดาแบบเออแบบอะไรแบบไม่ยัดไส้มาประมาณนี้เธอจริงๆเธอของเขาดีจริงๆนะฉันไม่กล้าขายหรอกเธอของไม่ดีจริงๆเธอนะตัวนี้เลยนะ eloop E333 รุ่นนี้เลยนะคะนะชาร์จได้3รอบทุกคนนะ ช่วยซื้อฉันด้วยเธอนะโอ้ของดีนะต้องซื้อเธอบอกเลยแบรนด์เขาขายตัวเขาเองอยู่แล้วไม่ต้องขายเยอะอารมณ์เสียนะทุกคนบ๊ายบาย